No, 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 no.
โช้คหน้า KR นะอ่ะช่างอเนกขอไลค์หน่อยแล้ว ว่านะฮะช่างอเนกไปซื้อโค้กมานะซื้อน้ำแดง นี่นะฮะเล่นครีมนะครับผมช่างแม็กเล่นครีมอยู่นะ ก็เห็นได้ยินว่าแว่วมาว่ามีอะไรจะบอกท่านผู้ชมนะครับผม นะครับสำหรับ เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาระยะเวลาหลายปีนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิวานบ้านทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนะครับในการปั้น วิบากบังลมซุปเปอร์คัพนะครับผมเป็น Suzuki Smash นะ
Okay.
Suzuki Smash 110 นะครับ คันนี้เป็นของ FC นะครับ FC จากอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมสังเกตที่ดุมหน้านะครับดุมหน้านะ ดุมหน้าจะเป็นดรัมเบรกนะครับเดี๋ยวจะมีการแปลงนะครับแปลงให้เป็นดิสเบรกนะเหมือนกับเจ้า สายฟ้านะครับ Suzuki Smash สีน้ำเงินนะครับผมมาภาพมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นะโอเคนะครับผมครับก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปแล้วก็รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดติดตามให้นะครับขอบคุณหลายๆเลยนะฮะไปรับชมการปั้น กันเลยครับผมไป let's go ครับ แล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะฮะ <laughs> ผมตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ เจ้า Red Hunter นะครับผม Smash D มีคลัชคันนี้นะ มีคลัตช์มือนะครับผม Smash D มีคลัตช์มือนะฮะ ได้ทำการเชื่อมโครงนะครับ เชื่อมโครงนะครับ ต่อ swing arm นะฮะ ต่อ swing arm นะ ขึ้นทรง โช้คหลังนะครับผมติดโช้คหน้านะครับ โช้คหน้า KR นะอ่ะช่างอเนกขอไลค์หน่อยแล้ว ว่านะฮะช่างอเนกไปซื้อโค้กมานะ ซื้อน้ำแดง
แดงไหมช่างเมฆ แดงไหมช่างเมฆ
น้ำแดงเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปดูรอบๆคันเดี๋ยวมาถามช่างเมฆก่อนนะ นะครับผมน้องช่างเมฆนะฮะ ทีมงานของเรานะก็ได้ทำการนะครับ นี่นะฮะเล่นครีมนะครับผมช่างเมฆเล่นครีมอยู่นะ ก็เห็นได้ยินว่าแว่วมาว่ามีอะไรจะบอกท่านผู้ชมนะช่างเมฆมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นะครับผมประมาณนั้นนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับว่าติดตามให้ด้วยนะครับโอเครับชมกันต่อเลยครับผมไป let's go ชวบ นะครับ2ดอกนะฮะ <laughs> ช่างอเนกบอกว่า2ดอกนะฮะไม่ใช่ใบหวยนะ
Nope.
เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาระยะเวลาหลายปีนะฮะ <laughs> ก็ประมาณร่วมเดือนนะครับผม เพราะว่าทีมงานเราก็ได้ทำหลายอย่างนะครับทั้ง ซ่อมเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ดูแลลูกค้านะครับซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ปั้นด้วยงานปั้นด้วยนะเดี๋ยวมาติดตามคลิปรีวิวนะครับหลังการปั้นเสร็จนะครับใน EP ที่2นะครับผม นะครับสำหรับ EP นี้ ผม Y2K วิหวานบ้านช่างอเนกช่างเมฆ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกัน EP ที่2ครับผมบ๊ายบายครับ